หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรอ่ะ
เอาเอา น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อต้นชอบปล้นอวัยวะ
อืมเอาจะไม่จะมาจับมือเข้าจังใดนี่
ไปแล้วอุ้ยยังไม่ได้ทาครีมเลย
ต้น ต้นจะมาจับมือเราเราทำไมเนี่ย
ยังไม่ได้ทาครีมเลย
เขินเลยอ่ะ คิดถึงเราไหมอุ้ยเนี่ย
นี่อยากได้เสื้อแบบนี้
อยู่ประตูน้ำขอนแก่นถูกถูกๆเอง
เอา นึกว่าซื้ออยู่บ้านโพด
ไม่อันนี้อยู่ประตูน้ำขอนแก่น โอ้ลูกไส้คอยจากได้เสียผู้ไทยแบบนี้พะนะ อันนี้ลายของไทยของแท้เลยอยู่ประตูน้ำขอนแก่นหกร้อยห้าสิบาทเองเนี่ยก็ไปซื้อหาโตเมื่อนั้น โอ้โหตาหักแต่ว่าชินอดลายว่าได้ท้ายลายมือแล้วจากมือแล้ว
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองมือ
เอา
สองมือ
นับไปยังหอนหา ตอนนี้ไฟดับอ่ะ
ใส่เต้นปิวน้ำเขาว่า
โบคนดูแลติดแลนท่าน
อืม
แต่เออหวานแลนมาท่าน
โอ้โอ้โอ้อุ้ยเอา
จะมาแลประท่านเหินยืนเป่าคุณค่ะ
ปันปันโอ้ปันปันตีเป็นผู้ตากอันเฮ็ดอันเต้นให้
บออันพี่พี่แบงค์
อ๋อ
สังกะสีมาจากเพชรยูเหรอเฮ้อ
สอสอมาตี
แม่น
สอสอมาสอสอเฮียเบิร์ด
เฝ้าเรียนบักคักเลย
เออเออเออครับ
ถ้าเรียนบ่ท่านแม่นสอสอเรียนเหยียบเลย
เอ้ย เจ้าคือสิเมื่อยอยู่หรอกเจ้าคอยว่าป้าเฮาไปล่ำสู่วาสนาปะ
ไปไปสู่วาสนาเร็วๆวาสนามาด้วยมือนะ แต่ว่าไฟคือนานมาก
อืม ใส่พัดลมไหมคือว่าเย็นคักแท้
โอ้ยแม่มาเบิ่งอยู่ในเต็นท์แต่ว่าตอนนี้ไฟดับ
อืมอุยโทษนะจ้า
พูดถึงพูดถึงจะข่าวไปว่าเป็นไหน ดี
อุปาดพัดลมวัดผลต้นนั่นน่ะกูว่ามันไม่แต่อยู่วัดตัวนี่กับอยู่อบตตัวเนี่ย กับอยู่โรงเรียนมี
นี่มันไปร้านโรงเรียนมือนั่นยิบมานะบอก
โมเมี
อู้ไม่เห็ดปวดเห็ดปวดแต่
ย เอามันจังเย็น
มือมันจะว่าลมทวนมันติพัดมาปาด
เปิดเบอร์สามเต้นฟิวโหลด
เฮ็ดคักขึ้นเนี่ยแท้ต้นน้ำมันสิบอกหนาวจากมือจากเว้นเตี๋ย
อุ้ยแม่แต่ว่ามันร้อนมันร้อนจริง
มันไม่เจ็บยากเหรอ
ไม่ไม่เอาไว้หลังรถบัส
เออคักปวดโพดเนาะ
พี่แบงค์พี่แบงค์รับผิดชอบให้ พี่แบงค์แล้วดีดีเด้เขาเก็บให้ทุกอย่างเลยมองกลางเต็นท์แล้วก็หายดี
เด้อ อืม จ้ะขอบคุณ
พี่นวาแล้วก็ดูแลดีของพี่อะ
มือนั่นไล่สดมาติดลิขสิทธิ์
เพลงใด
หาเทียมเมียแคทไว้ท่านในเมืองขอบคุณแม่แคทใหม่สำหรับค่าขนมเด้อขอบคุณแม่แคทหลาย ๆ
ครับ
เออ Happy Birthday
ยังวันที่สิบห้านุ่น
เดือนเกิด
จะได้ยังจากแม่ปลูกลูกน้อง
ฮะ
จะได้มาอะไรพัน
อู้ยถ้าหนูอยากได้อะไรบอกเราเลย เราจัดให้หมด
อืม อยากได้รถ
ฮะ
อยากได้รถ
บ่อึดนะแม่จะพามือคันเห็นเขาอ่อนเอามาขายกันพองรถแมคโครพองรถดำหกสิบเก้าบาทห้าสิบเก้าบาทมีหมด
ขี่ไปงานใส่ได้นี่
เอาอันเขาก็จกเล่นเด็กน้อยเฮ็ดเล่นนั่นแหม่จกดินเล่นโอ้ย
โอ้ที่ได้ยังก็ก็พี่ว่าหวานน้ำหวานเนาะ
หวานน้ำหวานนี้นี่ โอ้ย
คนดูแลบ่ได้
ท่านไอ้หอดยังขึ้นจะเป่าออกมาผีน่ะนะ
อำแล้ว
ที่มาหาสู
อืม
พี่หวานเพิ่นก็ดีดีเด้เพิ่นเฝ้าบ่ให้
อืมเฝ้าเฝ้าบ่ให้ อืม
ยามอยู่รถบัสก็มักกวน
มากวน
คันบ่หลับก็บ่เซากวน
เออกันว่าแล้วก็ว่าก็กวน อืมมันนี่กอดไปกว่า
กอดใครครับ
กอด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 โอ้ยมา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 จะได้อาบน้ำ
เอาสิไปอาบใส่
มาอาบแล้วมาอาบแล้ว มันเป็นเลี้ยงของเฮาไหม
อายฝนมากเลยล่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้กลมกลมอื้อตื้อ
วันนี้ตอนแรกอยู่ในอยู่ในเมืองฝนตกนะพี่
หนูพักไหน
พักในเมืองครับ ฝนตกแรงมากฝ่าห้องผมจนยันจนเสด็จตื่นเนาะ
แล้วนั่นพักอยู่หลังสนามบิน เครื่องบินขึ้นย่ำใดกับวันวันฝ่าห้องแม่มงตกถ่วมข้อแท้ละว่าสว่าโอ้คิดฮอดบักคาก
อ๋อ
หอดแห้ง
อ๋อ
นี่ยังก็ว่าเอี้ยเออก็บอกเขาแน่เขากะสิซอยดอก เจ้าอย่าเฮ็ดหน้ายากหลายอือแน่หยอกเขาเซยเออนั่นนั่นอืมมาหยอกเขาพี่แม่ละน้องน้องน้องหวาน
เขาบ่ได้เอิ้นหยอกได้เอิ้นอำ
เอินอ่ำเฮ็ดหยังก็ว่า
เป็นแค่ฝ่ายวันนี้
อันนี้เต้นใครคะนี่
เป็นผู้ใดเนี่ย
ต้น เต้นผู้ใดเกาะ
ฝ่ายกับสร้างนางน้ำกัน
โอ้ฝ่ายกับสร้าง
เพราะว่าเต็มเพิ่งทางมาเลย
กับซ้ำสร้าง
วันนี้เต้น
เออหิวเข่าวเถอะวะโอ้โห
เอ็กซ์
หันใจออกบ่ล่ะ
ได้ด้วย
เอาประตูจะไปเฮ็ดไว้บางไหนบ่นี่ประตู
ประตูก่อนได้นี่นี่นี่
โอโอ โอบันไดเทียนนี่คือประตู เออเออนั่น
ไม่ว่าคันอยากเก๋ก็แบบนี้ก็ได้นี่
แบบไรก่อโอ้ออกข้างก็ได้
ออกค่ะ
อันนั้นเป็นช่องหนีไฟนะจ๊ะ
อยากเก๋บอก
ทางหนีไฟ
เก๋ใครอยากออกแบบเก๋ๆเสิร์ชออกขางเลยค่ะหรือว่าอยากมุดมุดเต็มนี่ออกครับ
โอ้โห เออ โอ้ออกห้องเนี่ยหลังที่สองได้นะครับ เป็นประตูอันทะลุอีกห้องหนึ่งนะจ๊ะเนาะ
สองทุ่มครึ่งบอกให้แล้วสิเป็นแหน่
สิสิสองทุ่มครึ่งเหรอเย้ย
สองทุ่มครึ่งกันฮะ
สัวสัวสัว
ตอนนี้กำลังเฮ็ดเวทีเด้อพี่น้อง ไปถอดนี่ไปล่าง ไปแต่งตัวถอดนี่ก็ได้
ที่เพ้อไปรัก
ป่าเตียนเพิ่นเนาะวันนี้เรามาเยี่ยมบ้านน้องต้นน้ำนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน <laughs> แม่อสมนะคะวันนี้มาเยี่ยมบ้านน้องต้นน้ำค่ะแม่อสมก็สิเยี่ยมไปไปเรื่อยๆบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้านอันนี้มา
ในบ้านต้นน้ำในบ้านพี่เอฟ
อันนี้บ้านคุณท่านยศนะคะ
ใครอยู่ข้างพี่เอฟ
เดี๋ยวอันอสมก็สิมาเยี่ยมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
บ้านพี่สู
เดี๋ยวพี่เอฟจะไม่ได้นอนเพราะพี่สุจะชอบทำกับข้าวตอนกลาง
เรื่อยๆ
ใช่
คืน
อ๋อ
ก่อนที่จะเข้าเผื่อป๊อกป๊อกก่อนนะก๊อกก๊อกเผื่อผู้ชายนอนข้างในมันจะโป๊ะ
โคแตก
อ๋อ คันแม่อสมมาตรวจเยี่ยมบ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังสิบ่
เออ มาให้ดอดไส้เบียด
มาหาหยอดไส้เบ็ดตรวจสมโนขั้วตัวอสมแม่
แม่ บ้านผมมันไม่ของน้ำ
ฮะ
บ้านผมมันมีของน้ำ
ขี่ใช้ใจแม่ก็ได้หรอกลูก
แต่พ่อน้องแม่เหยียบขี่ดู
เนี่ย
พ่อแม่ชอบกินขี้
อย่ามาอย่ามาเว้า เขาฝันว่า ผู้ใดยันฝันเห็นจีสิโซกสิหมานสิถือเลขพะนะเมื่อนี้กูซื้อหอบเอาหอบเอา กูฮอดเหยียบกูฮอดว่าถือพระสุย
อยากขี่หอมมาติ
เออฮอดเหยียบวิหลีผลโอ้ไฟมาแล้ว นี่น้ำไหลไฟสว่างนะค่ะเด้อบ้านของอ่าน้องต้นน้ำแล้วเมื่อไหรอ่าจะให้พวกลูกไปเยี่ยมบ้านหลังใดกะ บอกเมียอสมอเด้อเมียอสมอเดี๋ยวสิไปเยี่ยมนะคะเยี่ยมบ้านพร้อมที่ดิน
สรุปแม่ปุ๊กลุกหรือแม่อสม
อะไรทั้งหมดค่ะ ส่วนรับของเมียอสมออยู่นี่สิเป็นอ่า
คฤหาสน์
ไม่ใช่เอ่อคอนโด
คอนโดมิเนียม
คอนโดมีมีหลายหลายคนที่อยู่คอนโดกับแม่อสมมีพี่การชัย มีหลายคนนี่คอนโดแม่อสมนี่
มีพ่อกันชัย
สำหรับบ้านพร้อมที่ดินนี่ บ้านจัดสรรพร้อมที่ดินนี่คือ บ้านแต่ละคนแต่ละคนนะคะ
ที่พร้อมจะปิวตลอดเวลาผู้บ่มีหมุด
โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว
ผู้ปอใสครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูปอใสจ้า
เออมันนี่เพิ่นอารมณ์ดีแล้วนี่
ปอ เออเออเออ
เออเออลากไปวันนี้
อืมอืมอู้ฉันกับหัวตะมากันนี่กับปวดเพราะที่เขาใส่ซัว
หรือไม่ไปเหยียบขี่อีกบอก
โอ้
บุรี
ปิดตำนานแล้วลูกปิดตำนานแล้ว
มินตาของนางวิจัย
นี่นะครับ
ไก่ที่บอก
บ่ไกลดอกนาอ่า
เออไปไปยังก่อนปวดยังมึงจะไปขี่ให้กูได้เหยียบอีก <laughs> อันขี่หกพัน
อาบาที่บาทถือไปรถ
ขี่หกพันอาบน้ำสามบาท โอเค
โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ฮะ
อาจจะเป็นช่วงเตยล่าเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปนั่ง
พี่ ฮะอาจารย์ไปเขาที่บ้านฉันซะป้าเดี๋ยวฉันสิมาส่งดอก
บ้านแม่อยู่ไหน
ร้อยเอ็ด
แม่เป็นคนร้อยเอ็ดเหรออำเภออะไรครับ
ศรีสมเด็จพวกนี้เราไปลำเอ่อเสรภูมิก็กายบ้านเราอยู่
ได้เลยเหรอ
กายบ้านแม่ปุ๊กลุกอยู่ แล้วก็เรามีร้อยเอ็ดสองวันเนาะเสลภูมิกับทุ่งเขาหลวง
แม่นแต่ว่าร้อยเอ็ดแล้วก็กลับมาบุรีรัมย์แล้วก็จังกลับไปร้อยเอ็ด
เมื่อนั้นว่าสิส่วนอยู่เมื่อไปล่ำเกียร์ดำนั่นว่าสิส่วนไปเล่นบ้านหึพวกจะเฮากับแตกซัมมโนไปหมด
คุณก็หมักโดนมาบ่ชวนไปนะเอา
อืม เออสิส่วนเมื่อลา
เนี่ยต้องออกรถแบบนี้แล้ว แล้วก็เอาเก้าอี้พลาสติกนะขึ้น
อืมขึ้นนางทั้งรถเลยเป็นบ่
เรียงเรียงแล้วก็นั่งทั้งรถเลยไปน้ำกันเลย
ให้นางน้ำในเด้อหล่าเด้ออาสำหรับคลิปนี้ฝากก็ได้กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำวันนี้มาชมบ้าน เอ่อของน้องต้นน้ำนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเยี่ยมบ้านผู้ใดก็ถามเมืองเอาสำหรับคลิปนี้เยี่ยมบ้านน้องต้นน้ำนะคะเอาฝากช่องให้แม่นี่แหละเอา
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ปุ๊กลุกเป็นกำลังใจให้แม่ปุ๊กลุกหน่อยด้วยครับ
ผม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  เออ
ให้แม่ปุ๊กลุกได้ยอดวิวได้หลาย
ถ้าเสียน subscribe มีเสื้อไผ่น้องต้นน้ำ
แสน subscribe มีเซอร์ไพรส์ครับที่เฮ็ดหยังก็แม่ปุ๊กลุกหาเบิ่งเลย
เอ อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสกอนหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ขอบ